แล้วก็แอบเอาไลน์ของเขามาสแกนในคอมของเรา แล้วก็จะเห็นว่าเขาคุยอะไรยังไงบ้างซึ่งการคุยก็คือจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาให้ความสนใจเป็นพิเศษ
อือหือ
เขาก็จะเหมือนกับว่าบอกรักคิดถึงทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยัง เหมือนเหมือนเป็นแฟนกันนะคะ แล้วก็เนื้อความการสนทนา มันจะมีเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์
อุ้ยตายคุณทนทำไม
ทนเพื่อลูกค่ะ เรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน พอเรียนจบก็ทำงานที่เดียวกันอีก แล้วก็มีการแต่งงานพอมีน้องค่าใช้จ่ายมันภาระมันเพิ่มมากขึ้น
ครับ
เงินเดือนที่เก่าไม่พอ เขาก็เลยต้องออกไปทำงานที่ใหม่ พอออกไปมันก็จะเป็นช่วงของโควิดพอดี จะมีแค่ตัวเขาคนเดียวที่ออกไปนอกบ้าน เขาก็เลยจะอ้างเหตุผลว่าขอแยกห้องนอน เพราะว่ากลัวเรื่องของการติดโควิด ช่วงช่วงหลังๆที่แยกกันแล้วนะคะ ก็จะเห็นเขาคุยโทรศัพท์ตอนอยู่ที่บ้านในระยะเวลาที่นานมากอย่างเงี้ยเราก็เริ่มสงสัยตอนเวลาเขาอาบน้ำเพื่อที่จะไปทำงานตอนเช้า
อ๋อ
แล้วก็แอบเอาไลน์ของเขามาสแกนในคอมของเรา แล้วก็จะเห็นว่าเขาคุยอะไรยังไงบ้างซึ่งการคุยก็คือจะมีผู้ชายคนหนึ่ง
อือหือ
เขาก็จะเหมือนกับว่าบอกรักคิดถึงทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยัง แล้วก็เนื้อความการสนทนา มันจะมีเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์
อุ้ยตาย
คือหลังจากนั้นเขาก็จะมีพฤติกรรมในการเล่นเว็บไซต์ที่หาคู่ พอหาคู่ก็จะคุยกัน แล้วก็นัดมีอะไรกัน แต่ละคนแต่ละคนไปเงี้ย
อืม
ก็เลยเหมือนกับว่าเริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มที่จะหาแนวทางในการเลิก
อืม
ก็เลยเก็บรวบรวมหลักฐานที่มีนั่นแหละค่ะ ก็บอกครอบครัวแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ก็เลยเอาเอกสารทั้งหมดให้เขาดูว่าเรารู้แล้วนะ เขาก็เห็นเอกสารทั้งหมดเขาก็ร้องไห้ เขาบอกว่าเขาเสียใจ แต่เราอะเข้าไปกอดเขาว่าไม่ต้องร้องไห้ ถึงตอนนี้เราไม่ได้เป็นครอบครัวกันแล้ว เราก็ยังเป็นพ่อแม่ของลูกได้ ภายหลังที่มีการเลิกกัน เราก็จะมีการตกลงเรื่องการหย่าว่าค่าเลี้ยงดูลูก แล้วก็จะมีค่าบ้าน
ค่าบ้าน
ค่าบ้านแบ่งกันคนละครึ่งของยอดที่เรียกเก็บ แล้วก็เรื่องหนี้สิน พอหลังจากที่เลิกกันอ่ะเขาก็ส่งค่าใช้จ่ายตามที่ตกลงกันแค่ประมาณสักหกเดือน
ที่ตกลง
หกพัน
เพราะเขาไม่ได้อยู่ด้วยถูกไหมครับ?
คือตอนเลิกกันแรกๆเขายังอยู่ที่บ้านนะคะ
อืม
แต่หลังจากนั้นมาเขาเป็นคนเฟดตัวออกไปอยู่ข้างนอก
ออกไปเอง
ตอนนี้คือพ่อป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ คุณพ่อก็คือกลับไปต่างจังหวัดไปอยู่ในการดูแลของครอบครัวเขาอะค่ะ แล้วเขาก็เลยขอให้
คุณ
ตามหาเขาให้หน่อย ประจวบเหมาะพอดีมีปัญหาหนี้สินคือมันจะมีหนังสือเชิญไกล่เกลี่ยลูกหนี้อะค่ะของกรมบังคับคดี
คุณกำลังจะบอกว่าเขาอะซื้อบ้านร่วมกับคุณไว้ก่อนหน้านี้ไอ้บ้านหลังนี้ก็ถือว่าเป็นสินสมรส
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะกู้ร่วมกันวันดีคืนดีพอหย่ากันไปแล้วตัวอดีตสามีคุณเองเนี่ยไปสร้างหนี้เจ้าหนี้อ่ะเขาก็เลยกลับมา
ยึดทรัพย์สิน
จะมายึดทรัพย์อันนี้ก็คือบ้านของคุณ
ใช่ค่ะ
ครึ่งหนึ่งที่จะเป็นของผัวเขา
ซึ่งตรงนี้หนี้เนี่ยเราเป็นคนหามามาใช้ให้เพื่อที่จะให้ไม่ให้บ้านขายทอดตลาด แต่เนี่ยก้อนใหม่ที่มีมหกรรมไก่เกลี่ยเนี่ยคือนั่นหนี้อีกใหม่อีกมาอีกนะคะ ก็เลยอยากจะให้เขาอ่ะเข้ามาเจรจาไก่เกลี่ยหนี้
รวมแล้วประมาณเท่าไรครับ?
ประมาณล้านกว่าบาท
คือทุกวันนี้เธอคุณก็ต้องเลี้ยงดูลูกของคุณเองโดยที่เขาไม่ได้มีการมาจ่ายเงินให้คุณเลย
ใช่แล้วก็ใช่ใช่
แล้วแจ้งไปยังฝ่ายชายเขายัง?
ตามไม่เจอ
ก็คือติดต่อไม่ได้